ท่านบอกว่าต้องทำทุกวัน ถึงแม้ว่าฌานสมาบัติที่เธอได้ก็แล้วก็เหมือนกัน เมื่อทำอารมณ์ถึงที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นวิปัสสนาญาณมันจะเข้า ปัญญามันเกิดเองคำว่าวิปัสสนาญาณคือปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงมีความเข้าใจตามเป็นจริง อย่างเมื่อคืนนี้เธอที่เธอเห็นกายคตานุสติร่างกายเป็นทุกข์ ร่างกายน่าเกลียดลอกหนังลอกเนื้อ เอาตับไตไส้พุงออกอย่างนั้นเป็นกายคตานุสติและอสุภกรรมฐาน แล้วก็เลยก็นึกถึงความตายถึงการสลายตัวที่เป็นอนัตตา ก็นี่เป็นอันว่าไม่ได้บอกกัน ไม่ได้บอกท่านท่านรู้ ท่านบอกว่าตัวนี้แหละเป็นตัวปัญญาที่เกิดจากสมาธิ เมื่อสมาธิมันตั้งมั่นดีแล้ว ขณะที่สมาธิตั้งมั่นมันจะไม่คิดอะไรมันจะมีสภาพดิ่งของมันทรงตัวก็ปล่อยไป อย่าฝืน นี่คนที่เคยมาถามบ่อยๆจิตดิ่งทำอะไรทำอะไรนะฟังไว้ด้วยนะ ปล่อยให้ดิ่งไปตามนั้นสักครู่หนึ่งจิตมันจะลดตัวเองกำลังสมาธิจะลดตัว เมื่อสมาธิลดตัวมาถึงอุปจารสมาธิอารมณ์ก็จะเกิด ความรู้สึกจะเกิด ความรู้สึกตัวนี้เป็นตัววิปัสสนาญาณเป็นตัวปัญญา จะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้าไม่จะเกิดมุมไหนก็จับเฉพาะมุมนั้นนะ มันดีทุกมุม ก็รวมความว่าการฝึกกระพนองจุดจึงคล่อง อยู่ที่นั่นใช้เวลา15 วัน ก็เป็นเวลาท่านกลับ ท่านถามว่าแล้วจะมาอีกไหม พอกลับเรียนท่านบอกว่าสุดแล้วแต่หลวงพ่อปาน ท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอก็ยังไม่ได้มาอีกนาน ถ้าจะมาก็จวนฉันจะตายนั่นแหละ ใกล้ๆเวลาที่ฉันจะตายเธอจะได้มากับพ่อปานอีกครั้งหนึ่ง ก็กราบเรียนท่านว่าท่านจะตายก่อนพ่อปานนะครับท่านบอกว่าใช่ พระท่านบอกว่าฉันจะตายก่อนหลวงพ่อปาน แต่ก็ไม่เป็นไรมีอะไรมาถามกันได้เลยนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน การเดินไปเดินมาเป็นของยาก เราไปพบกันที่ต่อหน้าพระก็แล้วกัน ถ้าเธอเห็นพระเมื่อไรนึกถึงฉันเมื่อนั้น ฉันจะพบกับเธอทันทีที่ข้างหน้าพระ เธอมีอะไรถามฉันได้ถ้าฉันไม่เข้าใจพระท่านจะตอบแทน แม้เป็นโชคหนัก แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดตัวให้ดีนะ ว่าการศึกษากันทั้งหมดเนี่ยไม่พูดกันถึงเรื่องฤทธิ์เลย เรื่องการเหาะเหินอากาศนี่ไม่มีการศึกษากัน ตอนนี้ก็มีคนหลายๆคนคุยว่าเก่งอาตมาเก่งและเก่งกับความเป็นจริงเยอะ ที่เขาคุยนะ แต่ความจริงเรื่องฤทธิ์นี่ไม่ได้คิดไม่ได้เหาะ คิดว่าทำยังไงจะคุยกับพระได้คุยกับพระถูกตอนนี้มาขอเล่าเรื่องพ่อหนงสักเรื่องหนึ่ง คือว่าหลวงพ่อปานท่านเล่าให้ฟัง นี่หลวงพ่อปานพูดเองนะ ว่าสมัยหนึ่งสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดมหาธาตุคือหลวงพ่อเฮง เวลานั้นท่านยังเป็นพระราชาคณะท่านยังไม่ใช่ท่าน ยังไม่ได้เป็นสมเด็จ ท่านจะไปฝังลูกนิมิตที่วัด ปากคลองสองพี่น้องไอ้วัดนี่จำไม่ได้แน่นอน ในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าคณะมณฑล แล้วก็ในงานนั้นเขาก็ต้องนิมนต์หลวงพ่อดงมาด้วยเป็นของธรรมดา ถึงเวลากลางคืนพอที่เขาจะทำนิมิตกัน พระทุกองค์มาหมดแต่ว่าขาดหลวงพ่อดงองค์เดียว เป็นนั้นว่าหลวงพ่อดงไม่มา สมเด็จพระโคสาจารย์วัดสามวัดระฆังขอโทษวัดมหาธาตุ หลวงพ่อเฮง ท่านก็บอกกับพระทั้งหลายว่าถ้าหลวงพ่อนงไม่มาเรายังทำกันไม่ได้ เพราะว่าหลวงพ่อนงเป็นพระที่มีความสำคัญมาก การที่เราทำมันอาจจะผิดวิธีการก็ได้ ตามตำราตำราเขาเขียนถูก แต่ความรู้สึกของเราอาจจะผิด แต่ความจริงสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เฮงนี่ใครๆก็ยอมรับนับถือว่าเป็นนักตำราจริงๆมีการแตกฉานในพระไตรปิฎกจริงๆ ก็ทุกคนก็ต้องคอยในเมื่อหัวหน้าบอกให้คอยก็ต้องคอย คอยอยู่ทั้งยันเช้า หลวงพ่อหนงยังไม่มาก็ยังไม่มีใครทำกัน พอตอนสายประมาณ3 โมงเช้าหลวงพ่อหนงมา ในเมื่อหลวงพ่อหนงมาหลวงพ่อเองเขาท่านก็เลยบอกว่าท่านก็เรียนถามหลวงพ่อหนง ท่านเห็นหลวงพ่อหนงเข้าหลวงท่านเขาขั้นนั้นเข้าไปกราบหลวงพ่อหนงนะ ถ้าไม่ได้คิดว่าท่านเป็นเจ้าหน้าตำบลอันนี้ต้องคิดให้ดี พระชั้นดีนะหลวงพ่อเองนะไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ไม่ใช่ดีแต่ตำรา ทางธรรมะธรรมโมด้านจิตใจสมาธิก็ดีมาก ท่านเข้าไปกราบหลวงพ่อนงในฐานะที่เป็นอาวุโสว่าท่าน ก็ถามว่าเมื่อคืนเนี่ยทำไมไม่มาครับหลวงพ่อ พวกผมคอยกันจนสว่าง ท่านก็เลยบอกว่าพิธีกรรมที่ทำ ที่กำหนดว่าจะทำนะพระท่านบอกว่าผิด ทำไม่ถูก ท่านไม่ให้ผมมา ให้มาตอนสาย แล้วก็ผมก็เลยมาตามคำสั่งของท่าน หลวงพ่อเฮงก็ถามว่าสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะ ก็ถามว่าต้องพระสั่งว่ายังไงขอรับ ท่านก็บอกพระสั่งว่าต้องทำแบบนี้ แล้วท่านสมเด็จพระโฆษาจารย์เฮงท่านก็ให้พระจดทันทีเลขานุการจด ช่วยกันจดพิธีกรรมต่างๆเมื่อจดเสร็จสั่งทำตามพิธีกรรมนั้นทันทีทันใด ท่านบอกว่าอย่างนี้ถูกแน่นอนนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงพระสมัยนั้นท่านดีจริงๆ พระดีมีมาก แต่ขึ้นชื่อว่าของธรรมดาในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องมีของคู่กัน ในเมื่อมีความดีแล้วก็ต้องมีความชั่ว มีความชั่วแล้วก็มีความดี มีคนรู้จริงก็ต้องมีคนรู้ไม่จริง คนรู้ไม่จริงมีก็ต้องมีคนรู้จริง คนรู้อย่างประเภทหยิ่งยโส โง่แกมหยิ่งประเภทนี้ก็ต้องมีประจำโลกเหมือนกัน ก็เป็นของธรรมดาธรรมดา ถ้าไม่เป็นอย่างนี้คนในโลกก็ไม่มีพระนิพพานกันหมด ก็รวมความว่าหลังจากนั้นก็ลาหลวงพ่อนงกลับ มันลาหลวงพ่อนงกลับวัดมาเจอที่วัดก็มาเจอของดีอีก เราจะเรียกเขาว่ายังไงดี ก็เจอพระชั้นดีลูกศิษย์หลวงพ่อปานในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ถ้าไปที่ไหนมีคนยกย่องสรรเสริญเคารพนับถือ บูชาสักการะเลี้ยงดูอย่างดีอย่างดีมาก แต่ว่าที่ดีจริงๆ มีปริมาณน้อยเหลือเกิน เพราะอะไร เพราะวิชาที่หลวงพ่อปานสอนกันนะไม่เอาหรอก อย่างสมถะวิปัสสนาเนี่ยอาตมาจำได้ในสมัยนั้น ก็มีพระสำรวย คือพระครู อะไรล่ะ ธรรมโสภิต วัดสร้อยทองเวลานี้องค์ ให้สนใจกรรมฐานจริงๆแล้วก็หลวงพ่อเล็กเตสโร